ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไปดีเถอะเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไปดีเถอะเพื่อน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
Special point. Double kill.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Special point.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ศัตรูมุ่งที่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไปดีเถอะเพื่อน
Special point.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ศัตรูมุ่งที่
Slash. Slash. Slash.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ศัตรูมุ่งที่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไปดีเถอะเพื่อน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
Double kill.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ศัตรูม่วงพี่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ